สมัยหนึ่ง พระพุทธเจ้าประทับอยู่ที่วัดเชตวันณกรุงสาวัตถี ท่านอนาถบิณฑิกะเศรษฐีได้เข้ามาฟังธรรมในที่นั้น พระพุทธเจ้าจึงตรัสสอนอาทิยสูตรว่าด้วยหลักการใช้สอยทรัพย์สำหรับฆราวาสอริยบุคคลให้สมแก่ฐานะของตัวเองซึ่งมีดังนี้ครับ อันได้แก่ ข้อหนึ่ง อริยสาวกย่อมใช้จ่ายโภคทรัพย์ที่ตนหามาด้วยความขยันสะสมด้วยน้ำพักน้ำแรงของตัวเอง ได้มาโดยสุจริตโดยชอบธรรม ในการใช้จ่ายเลี้ยงดูตนเองให้มีความสุขอิ่มหนำและบริหารจัดการให้ชีวิตมีความสุขสบาย เลี้ยงดูบิดามารดา บุตรภรรยา ทาส กรรมกรหรือว่าคนรับใช้ ให้มีความสุขอิ่มหนำสำราญด้วยดี ข้อสอง ใช้ทรัพย์ที่ได้มาโดยสุจริตในการใช้จ่ายเลี้ยงดูมิตรสหายให้มีความสุขอิ่มหนำและบริหารจัดการให้พวกเขาสุขสบาย วงเล็บต้องเพื่อนแท้ด้วยนะ ถ้ามาขอยืมเงินแล้วไม่คืนเนี่ยไม่นับนะฮะ สาม ใช้ทรัพย์ที่ได้มาโดยสุจริต ใช้จ่ายในเรื่องป้องกันภัยอันตราย พวก Security อะไรพวกนี้นะฮะ ในการป้องกันภัยจากไฟไหม้ น้ำท่วม พระราชา โจร หรือลูกหลานที่ไม่รักดี เพื่อทำให้ตนเองปลอดภัยและพ้นจากภัยเหล่านั้น อย่างสมัยปัจจุบันก็พวกประกันชีวิต ประกันสุขภาพ ประกันบ้านจากอัคคีภัย หรือว่าพวกแผ่นดินไหวอะไรพวกนี้แหละนะฮะ ข้อที่สี่ ใช้จ่ายเพื่อบำเพ็ญพลีหรือว่าทำบุญกุศลห้าแบบอันได้แก่ หนึ่ง ญาติพลี คือการดูแลสงเคราะห์ญาติพี่น้อง สอง อติถิพลี การสงเคราะห์ต้อนรับแขกหรือว่าผู้มาเยือน สาม ปุพพเปตพลีแปลว่า การทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้กับญาติบรรพบุรุษผู้ล่วงลับ อย่างพวกวันศาสตร์เป็นต้น อย่างการเชียงเม้งของคนจีน วันศาสตร์จีนเนี่ยก็ตรงกับข้อนี้พอดีนะฮะ สี่ ราชพลี การบำรุงราชการ คือการบริจาคทรัพย์ช่วยชาติ รวมไปถึงการเสียภาษีหรือว่าบริจาคเพื่อประโยชน์สาธารณะเป็นต้น ห้า เทวดาพลี คือการทำพลีกรรม อุทิศส่วนกุศลให้กับเทวดา การใช้จ่ายข้อที่ห้า ใช้จ่ายเพื่อถวายทานหรือว่าทักษิณาให้กับสมณพราหมณ์ที่ปฏิบัติดี เป็นผู้ที่ละเว้นจากความประมาท ตั้งมั่นในความอดทนและระงับกิเลส ซึ่งเป็นการทำบุญที่มีผลสูงเลิศ เป็นทางเกื้อกูลแก่สวรรค์และนำมาซึ่งความสุข หากอริยสาวกทำตามนี้แล้วเมื่อทรัพย์สินกำลังจะร่อยหรอลง เขาก็จะคิดว่าเราได้ใช้ผลประโยชน์จากทรัพย์สินเต็มที่แล้ว และถ้าหากอริยสาวกทำตามนี้แล้วทรัพย์สินเพิ่มพูนขึ้นแล้วก็ เขาก็จะไม่เดือดร้อนเพราะคิดว่าเราได้ใช้ประโยชน์แล้วและทรัพย์ก็เพิ่มขึ้นไปอีก แล้วจึงทรงสรุปเป็นคาถาว่าเมื่อได้ใช้จ่ายทรัพย์เพื่อสิ่งเหล่านี้แล้ว ย่อมรู้สึกภาคภูมิใจว่าเราได้ใช้ทรัพย์เลี้ยงดูตนเองและคนที่ควรเลี้ยงดูแล้ว ได้ใช้ทรัพย์ในการป้องกันภัยที่เกิดขึ้นแล้ว ได้ทำทานที่มีผลมากแล้ว ได้บำเพ็ญพลีห้าอย่างแล้ว และได้อุปถัมภ์ท่านผู้มีศีลแล้ว ประโยชน์ที่เราต้องการจากโภคทรัพย์เราก็บรรลุแล้ว เราได้ทำสิ่งที่น่าภาคภูมิใจและไม่ต้องเดือดร้อนแล้ว ผู้ที่ดำเนินชีวิตตามหลักธรรมนี้จะได้รับการสรรเสริญจากบัณฑิตในโลกนี้ เมื่อละจากโลกนี้ไปแล้วย่อมไปเสวยสุขในสวรรค์